สถานการณ์น้ำในวันที่ 3 ตุลาคม 2565 ของอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ยังคงเฝ้าระวังระดับน้ำหลังฝนตกต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่และจิตอาสาร่วมกันกำจัดเศษขยะที่ลอยมาติดสะพานไม้อุตมานุสรณ์เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก โดยในช่วงเช้าผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำหลังจากที่ฝนตกตลอดคืนในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี บริเวณสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ โดยในช่วงเช้ามีระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวัง หากมีฝนตกต่อเนื่อง ด้านคุณสุทธิพร ศิวเวชพิกุลในอำเภอสังขละบุรี ได้สั่งการให้อปท.และผู้นำชุมชนเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำป่า ดินโคลนถล่มอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ พร้อมทั้งให้รายงานสถานการณ์เป็นระยะ พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลและอุปกรณ์ เพื่อการเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที เมื่อได้รับการร้องขอ โดยเมื่อช่วงเช้า คุณดำรงรัตน์สุภาพัฒน์ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134ทหาร กลุ่มชาวบ้าน ชาวเรือนแพ ชมรมเรือนำเที่ยวบ้านวังกะ และประชาชนจิตอาสา ได้ร่วมกันกำจัดเศษไม้และขยะที่กีดขวางทางน้ำไหลใต้สะพานไม้อุตมานุสรณ์ เนื่องจากมีปริมาณขยะเศษไม้เพิ่มมากขึ้น อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงแข็งแรงของตอม่อสะพานได้ โดยอาจจะทำให้สะพานชำรุดเสียหาย เป็นอันตรายแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนที่ใช้เส้นทางเดินทางสำหรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่อื่นๆของอำเภอสังขละบุรี เช่น บริเวณจุดเล่นน้ำซองกะเรีย ริมถนน 323 เส้นทางสังขละบุรี เจดีย์ 3 องค์ ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นอยู่ในระดับที่ต้องเฝ้าระวัง โดยผู้นำชุมชนได้มีการแจ้งเตือนประชาชนและร้านค้าที่อยู่ริมน้ำ ให้อพยพเก็บเพิงร้านค้าขึ้นมาจากริมน้ำเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมให้ติดตามสถานการณ์น้ำฝนตกอย่างใกล้ชิดต่อไปเบื้องต้นยังไม่มีรายงานประชาชนได้รับความเสียหายจากสถานการณ์น้ำในขณะนี้ ส่วนสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโรคีช่วงที่ไหลผ่านหมู่บ้านเสนพ่องและบ้านเกาะเสดิง ตำบลไลโว อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร และเป็นพื้นที่เฝ้าระวังตามประกาศของป้องกันภัยจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วม พบว่าระดับน้ำสูงขึ้นแต่ยังไม่ล้นตลิ่งซึ่งหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติม สถานการณ์ระดับน้ำก็คงจะลดลง แต่เพื่อความไม่ประมาทได้มีการสั่งการให้ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน เตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมน้ำ ให้ยกของขึ้นที่สูง และจัดชุดชรบเฝ้าติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดต่อไป